สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับต้อนรับเข้าสู่บทฟไฟคลิปในวันนี้ก็น่าจะเห็นจากหน้าปกแล้วใช่ไหมครับถูกต้องครับเราจะมาใช้ปืนไฟทั้งคลิปกันเป็น challenge ใช้ปืนไฟนะฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะลุ่งหรือล่วงนะครับก็ต้องไปลองดูก่อนแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าปืนไฟเป็นอาวุธที่สามารถใช้ได้ทั่วไปตามแบบแปซิฟิกนะครับไม่ว่าจะเป็นโซโลมอนเวกไอแลนด์อิโวจิมะหรือแปซิฟิกสตอร์มนะครับเอาละคุณผู้ชมครับไม่รอช้าดีกว่าเราเข้าสู่สงครามครับแล้วก็ไปเผาให้สิ้นกัน let's go เราได้เข้าสู่สงครามการต่อสู้กันแล้วเรียบร้อยนะครับต้อนรับเข้าสู่ Wake Island ในโหมด Conquest ฮะนี่คือปืนไฟจากพื้นที่ A อเมริกาครอบครองได้ครับและกลายเป็นปืนไฟถ้าเป็นญี่ปุ่นครอบครองเนี่ยจะกลายเป็นดาบคาตานะนั่นเองนะฮะด้านหน้าเรามีปืนต่อต้านชายฝั่งอยู่คุณผู้ชมครับเราจะไปทดสอบประสิทธิภาพ จากป้อมปืนใหญ่ครับกลายเป็นไมโครเวฟดีๆนี่เองนะฮะ <laughs> ความเสียหายเกิดขึ้นต่อคนเนี่ยหนักหนาสาหัสมาก ซีโร่ไม่ใช่บันไซนะครับแต่เป็นการถูกยิงตกจากฟากฟ้าสภาพเลยอย่างที่เห็นนี่เลยหงายท้องแข็งสมรภูมิ A ครับฝ่ายเราพยายามที่จะเอาคืนอยู่นะฮะแต่เนื่องจากว่ากำลังพลเนี่ยมีน้อยกว่าจึงไม่สามารถครอบครองได้ผมต้องให้แน่ใจก่อนก่อนจะเข้าไปนะครับทางฝั่งซ้ายมือมีการเคลื่อนไหวคุณผู้ชมฮะงั้นแบบนี้เราไปสมทบกันบุกจากฝั่งพื้นที่ A ข้างๆซ้ายแล้วกันนะน่าจะ work กว่าหรือเปล่ายานเกาะควันดำเกิดขึ้นนะครับมีคนพยายามซ่อมมันอยู่ด้วยด้านหน้าเรามีหนึ่งครับซุ่มโจมตีระวังหลัง แผดเผาตายยานเกาะถอยกลับมาครับควันดำแล้ว เอาว่าพี่แกคนเดินตาม เหมือนจะซ่อมนะครับงั้นแบบนี้ต้องฆ่าคนซ่อมฆ่าได้เสามันซ่อมไม่ได้ไม่รู้เหรอ ตายโอ้ย มันยิงสวนกลับมาคุณผู้ชมครับแต่เหมือนกับว่า <laughs> ยิงไม่โดน ยังไงดีฝ่ายเรายันเกาะพยายามยิงตามอยู่นะครับ ต้องให้การช่วยเหลือนี่ไงควันแดงขึ้นแล้วงั้นแบบนี้คงจะปล่อยไว้ไม่ได้มันขโมยยานเกาะของพระจักรพรรดิเราไปใช้นะฮะ ยังตาดี มีคนเข้ามา เสียงฝีเท้าอยู่ด้านหน้าเรา 2-3 ตัวได้ครับยานเกาะเข้าเสริมมาแล้ว ตายไปครับ โดน spot อยู่ด้วย smoke ทับไปฮะแก้ไขการ spot ก่อน ของฝ่ายเขาทางฝั่งซ้ายมือเรานี่เองครับ ยาวไป <laughs> เพื่อนเราก็เกือบม่องเท่งกันนะครับเนี่ยดีนะเรามา burn ทันให้เสริมแต่ง damage เข้าไปนะครับ ได้ยานเกาะขึ้นมาในสภาพที่พังแล้ว <laughs> ก็ดีกว่าตกอยู่ในมือของศัตรูใช่ไหมล่ะครับผมข้างหน้ามีคนครับเข้าไปในพื้นที่แล้ว เพิ่งเกิดมันมาด้วยเอาซิ แกเสร็จแค่แน่พยายามกระโดดขึ้นเข้าไปในสิ่งปลูกสร้างนะครับแต่ก็หลังแตกเสียก่อนเซนชีไปครับมีคนเข้ามาอีก ไม่ทันตั้งตัวสิท่าเอเคครับด้วยการแผ่เผาของไฟเราแล้วก็ทหารราบเข้าครอบครองฮะจุดนี้ผ่าเรียบร้อยเหลือจุดต่อไปก็คือสมรภูมิ F นะครับนั่นคือฝั่งนู้นเลยต้องใช้เรือในการเคลื่อนที่แต่เหมือนกับว่าพื้นที่ B เนี่ยเจอเขาครอบครองคืนอยู่เนี่ย งั้นแบบนี้ก็ต้องไป B ก่อนแล้วมั้งครับ ไป B ไปอุ้ย ทางซ้ายมือเสียงผู้หญิงครับนั่นไง sniper ชัดเลยคุณผู้ชมด้านหน้าเรานี่เองโคตรใกล้เลย มีคนเข้ามาครับ <laughs> ยิงกันเองยิงกันเอง เปิดจุดเหรอก็ต้องโดน ไม่ใช่คนนี้ครับนี่เป็นแอสเซา เสียงซ้ายเหรอไม่น่ามี เอานี่ก่อน ใช่ครับ2ตัวจบงานได้เฮ้ยบาซูก้า บาซูข้างหน้ามีคนครับในน้ำ ข้ามมาแล้วน่าจะไม่เห็นเรา หา support เฮ้ยอ๋อ <laughs> ลูกซองที่ดาบปลายปืนจะจิ้มเราครับผม แต่มันใกล้ไปน่าจะต้องระยะห่างกว่านี้หน่อยนะสามารถทำได้แต่พอใกล้ไปก็ต้องชาร์จนะครับได้ชาร์จเลยก็ fail ไป ว้าว <laughs> ตาถั่วชะมัดเลยเราก็รอดไปครับพื้นที่ B มีคนคุณผู้ชมฮะทางฝั่งซ้าย sniper โอ้ มันจะมาโอ้ sniper ครับนี่ไง2ตัวพื้นที่ซ้ายโอ้ขอบคุณหมอมากครับแม่ถูกต้องถูกเวลานายเท่มากๆเลยครับผมขอให้ห่างจากพื้นที่ก่อนครับเพื่อความปลอดภัย snipe มันส่องอยู่หมอบาดเจ็บเอายาไปหมอ โอ้หมอร่วงไม่เป็นไรหมอเดี๋ยวเรา support ให้ เราก็คาดหมอเหมือนกันครับเอา smoke มาเพื่อการนี้แหละ ตื่นมาลุยใหม่แล้วก็ลุยเลย ถ้า sniper เนี่ยเราต้องวิ่งชาร์จนะครับเข้าต่อสู้ระยะประชิด ยังครับจำได้ว่ามี2อ๋อแต่นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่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  หนีเหรอ เอ้านี่ครับเจอไฟเผา damage burning ยังคงคาอยู่ โอเคหมอชุบชีวิตให้นะ ดีครับสมรภูมิ B ศัตรูมันเกิดมาจะไป A กันนะคุณผู้ชม มันเลยวิ่งฝ่ามาหาเราเยอะหน่อยนะครับ ต่อไปคือการต่อสู้ในบ้านใช่ไหม เราสามารถเข้าบ้านได้และแผดเผาครับ sniper เหรอแผดเผาเลยพื้นที่ B ฝ่ายเราเริ่มจะทยอยบุกเข้าแล้วนะครับแต่คนยังน้อยอยู่นะฮะฝ่ายเขาคนมากกว่าเลยตะลึงจุดมาไม่ได้ด้านหน้ามีปืนครับเสียงปืนชัดเจนมากเลย ในบ้าน burning ขึ้นครับ ฝ่ายเรายิงจบงานได้ไหมไม่แน่ใจฮะเข้าไปเข้าไป เอาแล้วโว้ย B เคลียร์ครับศัตรูไม่มีการแย่งยื้ออยู่แล้วนะฝ่ายเราจบงานได้หมดเลยครับโหว่าเราเนี่ยมันโหดร้ายมากๆยานเกาะก็เข้าด้วย สมรภูมิ B ครับผ่านทุกอย่างเรียบร้อยกระสุนบรรจุเติมให้เต็มครับผมต่อไปคือต้องไป D E แล้วก็ F นะครับแต่จุด F เนี่ยอาจจะไม่ต้องไปเพราะฝ่ายเรากำลังเอาคืนอยู่ได้ฮะ จุด A มาจากจุด A ครับศัตรูอเมริกันหลังบ้านอ้าวมันจะเข้าบ้านแน่ๆเลยคุณผู้ชมฮะบาซูก้ายิงสาดขึ้นมาด้วยหลีกทางให้ข้า ข้าจัดการเองเผามันให้วอดวาย เอา work หรือเปล่ามาดูเลยครับต้องลองทำดูก่อนมีคนตายเกิดขึ้นเพราะเราหรือเปล่าวะเนี่ยไปทวงสหายหมออยู่นี่เหรอ ลุย Go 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 <laughs> โดยการที่เอาปืนไฟสกัดกั้นนะครับมันก็เลยเข้ามาไม่ได้แล้ว แต่เพื่อความชัวร์เนี่ยต้องไปเช็คต่อให้จบนะครับ ฆ่ามันสวยในบ้านเหมือนจะมีคนนะครับยิงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเพื่อนเข้าไปสู้ ดีเพื่อนดี เดี๋ยวฉันช่วยสกัดให้อีกแรงหนึ่ง หมด โอเค จุดผ่านครับ ในเมื่อผ่านแล้วเนี่ยทุกอย่างก็สบายใจเราจะไปพื้นที่ C ต้องไป C ต่อครับ C ต่อ เดินเท้าเนอะอุ้ย อเมริกาบันไซว่ะเขามงใส่ปตอเลยคุณผู้ชมครับอย่างดุเดือดนะ <laughs> ป่าเถื่อนชะมัด Let's go ไปไปไป อ้าวชะลอทำไมล่ะครับเนี่ยอ๋อมีเพื่อนจะไปด้วยเป็นคนดีนี่หว่า ไปอีกป่ะ ไปเลยครับไม่มีใครไปแล้วเอ้าเขา อะไรวะเนี่ยยึกยักอยู่ได้งั้นเดินเท้าดีกว่าอุ้ย มันยิงใส่มาแล้ว จากซียิงใส่ผมมาครับเมื่อกี้คุณผู้ชมฮะดังป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอุ้ยนั่นไงใช่เลย เวยเนย แต่เรามีสิ่งปลูกสร้างคอยกำบังสายตาครับมันก็เลยยิงไม่ค่อยโดนไง รอด ซีใช่ไหมผมว่าไอ้หมอเนี่ยมันต้องหมายผมไปแน่แท้เลยว่ะ เพื่อความปลอดภัยครับนะนั่นไงนั่นโอ้โหตาดีซะด้วย ตาดีมากเลยครับ โอเค หลังบังเกอร์คุณผู้ชมครับหลังบังเกอร์ มี 100% ฮะ ต้องใช่เป็นแน่ เคาะมันเลยสิท่า ทางฝั่งซ้ายมือมีคนมาเพิ่มนะครับเป็น2คนนะ2คนครับ2คน ไอ้หมอนี่มันจะไปแนวซ้าย มันหลบไปจากการมาของเราครับ ให้จำไว้ว่าบังเกอร์1ทางฝั่งซ้ายมือ1ฮะเดี๋ยวเก็บฝั่งซ้ายมือก่อนค่อยไปหาบังเกอร์ เสียงฝีเท้า ไปซ้ายแล้วครับ ไม่มองหลังไม่มองหลังแบบนี้มันก็ต้อง burn <laughs> คอลลี่ คอลลี่โดน burn ตายครับต่อไปคือในบังเกอร์ใช่ไหม รถจิ๊บมา โอ้ <laughs> สามศพจากรถจิ๊บคันเดียวคุณผู้ชมฮะ โคตรคุ้มคุ้มสุดๆนี่แหละอานุภาพของปืนไฟครับมันต้องอย่างนี้สิ โคตรเดือดเลยอู้นั่น เขายิงใส่ยานเกาะเราคุณผู้ชมครับจากบังเกอร์โอ้ย มาไงวะ รถจี๊ปสวัสดีครับ อีกแล้ว ตัวอย่างนี้เห็นก่อนหน้าไอหมอนี่ไม่เข็ดไม่จำนะครับมาใหม่ รอก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวเราไปคุ้มกันให้สักครู่หนึ่ง ใช่ครับยานเกาะอ๋อยานเกาะเก็บไป2ศพแล้วครับดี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  เดี๋ยวเรา เสริมทัพเบิร์นต่อให้เอง อย่าให้มันมีที่ซ่อน บังเกอร์ไกลไปเตาอบเลยครับ เชื้อเพลิงหมดแล้ว ได้ครับ Burning Damage เน่แผดเผา มวยไปซะ ทางฝั่งซ้ายมีการยิงกันคมๆคมๆเลยครับเพื่อนแตกตายด้วย แล้วก็มีคนวิ่งไปซ้ายครั้งหนึ่ง ผมว่าจะไป เอากระสุนก่อนแล้วค่อยมาสู้ใหม่แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ถ้าใช้ปืนพกยิงเนี่ยมันอาจจะหลุดคอนเทนต์ไปเสียหน่อยนะครับ <laughs> ขอโทษทีต้องไปเอาปืนก่อน C คือจุดใกล้สุดในการเติมนะครับโอ๊ยทางฝั่งซ้ายมือทางฝั่งซ้ายมือมีปืนไฟกระบอกใหม่อยู่ครับแต่เราไม่สามารถเก็บได้กดเก็บไม่ได้นะครับ มันซ้ำอะรีเชื้อเพลิงไม่ได้ต้องไปเติมจากพื้นที่ C พื้นที่ C ข้างจุดจะมี supply อยู่ครับ supply ของพวกรถถังเราเก็บต่อได้เลย supply station ขอเชื้อเพลิงเติมหน่อยได้ครับ450ดอกฮะกลับมาพร้อมเพียงครั้งหนึ่งครับผมต้องไปสมรภูมิ B ต่อเพราะว่าอุ๊ย ซ้าย2ตัวจากตำแหน่งเก่าที่เพิ่งมาเมื่อคู่นี้ ตำแหน่งเก่า ทางขวา1ข้างหน้า1ครับ ข้างหน้าแตก อ๋อทางขวากระสุนหล่นนั่นแปลว่าตายแล้วนะครับ พื้นที่อาจจะมีการซุ่มซ่อนอยู่ก่อนก็ได้ผมว่าเพื่อความปลอดภัยพาหนะครับคือสิ่งจำเป็นในการเคลื่อนที่เราอาศัยโอ้ยชิบหายแล้ว มันเอายานเกาะเรามาใช้แล้วคุณผู้ชมครับอเมริกันมันขี้ขโมยแท้วะ set smoke assault ด้านหน้า assault เหมือนจะไม่มีอุปกรณ์ในการระเบิดยานเกาะนะครับเขาเพ่นป่าล่าไปเลยเหลือแค่เรา กับ support ทางฝั่งซ้ายมือ ฉันเต็มที่แล้วเพื่อน support เหมือนจะไม้เสียบผีจิ้มตูดไปครับ ไม้เสียบผี ทุกคนต่างเข้าหันลุมยานเกาะคันเดียวมันบาดเจ็บหนักมากเอาเลย เพื่อนเจ็บหนึ่งแป๊บหนึ่งสหายขอระเบิดยานเกาะก่อนเดี๋ยวไปช่วยใหม่ ระเบิดแล้วปะ นี่ครับ ด้วยความร่วมมือกันครับศัตรูร้ายกาจแค่ไหนก็ฝ่าไปได้จุดต่อไปนะครับผมจะไปพื้นที่ E ต่อ B เบอร์ไม่ไปแล้วฮะมันไกลหน่อยครับต้องใช้รถจิ๊บอเมริกันในการเคลื่อนที่ เอาละเว้ยจุด E เจอกับข้าหน่อยสิ คือ B อ่ะเพิ่งไปมาไงถ้าไปอีกก็ซ้ำซากจำเจใช่ไหมล่ะครับเดี๋ยวเราไปจุดที่ไม่เคยไปบ้างดีกว่าจะได้เปลี่ยนบรรยากาศด้วยนะฮะ จุดนี้แหละ เกร็ดความรู้เล็กน้อยคุณผู้ชมครับรู้หรือไม่ว่าตอนนี้อาวุธปืนไฟเป็นอาวุธที่สั่งห้ามใช้แล้วนะครับโดยสนธิสัญญาเจนีวานะฮะเนื่องจากว่ามันเนี่ยสร้างความเสียหายรุนแรงเกินไปแล้วก็เกินกว่าจะควบคุมความเสียหายได้ก็เลยสั่งแบนนะครับใครใช้เนี่ยถือว่าละเมิดสนธิสัญญาไปนะครับผม วิ่งรถจิ๊บ ชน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 ไม่ชน <laughs> แต่ชนนี่สวยเลยนะเนี่ยเสียดายมากนะครับข้างหลังเรามีคนวิ่งตามมาแต่เขาไม่เห็นเราจากตำแหน่งนี้ ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ตั้งตัวไม่ทันสิท่าอาจจะตกใจเล็กน้อยนะครับเฮ้ย มีคนเคาะ เอายิงใครครับขอยิงตามหน่อยยิงตูดนายแทนแหละ มันขโมยยานเกาะเราไปใช้อีกแล้วคุณผู้ชมครับเราเสียไปเชอร์แมนไม่ชอบเหรออยากใช้ของญี่ปุ่นบ้างสิท่าไงล่ะ ของมันเท่กว่าก็แบบนี้เลยครับทางฝั่งซ้ายมือ ไอ้หมอนี่ ความสำคัญคือทหารราบก่อนครับยานเกาะปล่อยไปได้ ทหารราบมันอาจหลอย นิ่มๆไปเลยครับ ทางขวามือเราปล่อยไปก่อนคุณผู้ชมไม่สนใจฮะหาทหารราบดีกว่าเมื่อกี้เสียงตะโกน ข้างหน้าเราชัดเจนเลยครับว่าใช่เราอยู่เยอะมากๆเลย3ตัว4ตัว หมดสิ3เราหมดก่อนเชื้อเพลิงหมดแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวฉัน set smoke ให้ <laughs> โดนไฟตัวเองเผาตาย <laughs> แพ้ภัยตัวเองซะได้โอ้โหดหูเลยสงครามใกล้จบแล้วครับเหลือ60กว่าแต้มสำหรับฝ่ายศัตรูเขาส่วนเรานะครับได้สังหารไป31ตัวใน1ชีวิตที่ผ่านมาเมื่อครู่นี้ โหดร้ายครับก็เป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันคุณผู้ชมครับสำหรับสงครามปืนไฟเราในวันนี้เป็นไงบ้างครับชอบหรือเปล่าฮะก็ได้ชอบในเกมนี้นะครับสามารถกดไลค์ Subscribe แชร์ Super Thanks คอมเมนต์จะขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับเดี๋ยวคราวหน้ามีสงครามแบบไหนรออยู่บ้างก็รอดูแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายขอบคุณที่แวะมาดูมากนะครับ